รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินที่ไหนนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริงแน่ใจขอวอน
ครับส่วนตัวเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นละอองฝอยนะครับชนิดละอองฝอยละเอียด สิบห้าถึงสามสิบ
โอ
ไมคร้อนเครื่องนำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ใจ รักเธอ
นะครับตัวนี้ฉีดพ่นไปแล้วมันละอองเนี่ยจะลอยดักจับเชื้อโรคบนอากาศได้นานประมาณ
คิดถึงเธอ เฝ้า
สามสิบ นาที
ครวญหา
ตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดมานะครับตัวนี้เวลาฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย้
โอ
จะไม่ทำให้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าได้รับความเสียหาย
ใจ นะเออ
เนื่องจากเป็นละอองฝอยที่เล็กสุด
ใหญ่ละมา
มันจะลอยตามอากาศนะครับเห็นไหม
ถึงเธอร่ำไป
ครับก็ก็จะฆ่าเชื้อภายใน ห้า
ดวงใจมีรัก
ห้าวินาทีครับจะฆ่า
มอบแด่ใครสักคน
ในพื้นที่เฉพาะตรงนี้ตรงเดียวเนี่ย
หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใยละเมอ ถึงเธอร่ำไป
ตอนนี้โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับก็ขอบคุณนะครับน้องๆจิตอาสานะครับที่มานะครับดำเนินการนะครับฆ่าเชื้อนะครับฉีดพ่นฆ่าเชื้อเนี่ยให้กับทางโรงเรียนครับก่อนที่จะถึงวันเปิดเทอมวันที่ สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคมนี้ครับซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยก็ดำเนินการนะฮะตามมาตรการนะครับ ป้องกันนะครับโควิดนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับก็มีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะครับของเอ่อตามที่สำนักการศึกษากรุงเทพมหานครนะครับแจ้งไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนึงครับที่น้องๆจิตอาสานะครับมาช่วยดูแลนะครับ
ครับในวันนี้นะครับผมจิตอาสาอปพรเขตคลองสานนะครับร่วมมือกับบริษัทเอลิสฟอกเกอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับได้นำ กำลังนะครับทีมงานมาร่วมการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า ภายในโรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามเขตคลองสานนะครับเพื่อเป็นการป้องกันและฆ่าเชื้อนะครับก่อนการเปิดเทอมในวันที่ สิบเจ็ด นี้อีกทั้งเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคณะครูอาจารย์และผู้ปกครองและตลอดจนนักเรียนที่จะมาเรียนในวันที่ สิบเจ็ด นี้ครับ